ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Watee นะครับ Omron นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ การเขียน คำสั่งนะครับ การเซตเวลาของตัว PLC ตระกูล NX NJ นะครับ ก็จะใช้ซอฟต์แวร์ Sysmac Studio ในการเขียนนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดตัว CPU แล้วก็เลือกรุ่นของ PLC เราที่เราจะใช้ก็ตอนนี้ผมใช้เป็น NX 102 เป็น-1020 นะครับ เวอร์ชัน1.35 ก็ create project อันนี้ก็คือว่าเช่นสมมติ PLC เราเวลาไม่ตรงนะครับ หรือเราจะมีการเปลี่ยนแค่ค่าวันที่เวลา หรือแม้กระทั่งเราอยากดึงเวลาของ ตัว PLC ไปโชว์ที่ทัชสกรีนนะครับ ก็เอามานะครับ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวเราไป ที่ตัว section 0 ก่อนนะครับ คำสั่งเช่นเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการ เดี๋ยวเราต้องการเดี๋ยวสร้างตัวแปรก่อนเนาะ ก็ ขออยากให้ดูนิดนึงครับ กรณีแรกที่เราต้องการดูเวลาของ PLC เนาะเผื่อเราจะออกมาเดี๋ยวเราไปที่ตัวแปร global ก่อนนะครับแล้วก็ create ตัวแปรเช่น เราตั้งชื่อตัวแปรว่าเช่น PLC LC underscore อันนี้ปีนะครับก็ year ก็คือ เราจะเอาเวลาตรงนี้ มา เข้าที่year โอเค data type ตัวนี้ให้เป็น uint นะครับ uint คลิกขวาแล้วก็ create year อะไรครับนะเราก็ตั้งชื่อเป็น PLC underscore month ก็คือเราต้องมีเดือนที่ เราจะใช้งานอันนี้ เป็น u size int นะครับ u size int create ต่อมาเป็น PLC day เป็น PLC day อันนี้เป็น u size int เหมือนกันนะครับ ต่อไปเราก็ต้องมี ชั่วโมง โอเค PLC ชั่วโมง ไปคลิกขวา create ต่อมาก็คือเป็น PLC เป็นนาทีนะครับ นาที min คลิกขวา create เป็น PLC วินาที sec เดี๋ยว ในกรณีอีกหนึ่งที่เราต้องการ ตั้งค่านะครับเซตเวลาตามที่เราต้องการสมมติเราต้องประกาศตัวแปรขึ้นมาเพิ่มนิดนึงคลิกขวา create เราบอกว่าเราต้องเซต PLC year นี่เป็น uint นะครับ โอเคอะไร ก็ ต่อมาเราก็เป็น เซต เดี๋ยว copy ตัวนี้มานะครับ ง่ายๆ แล้วก็ใส่คำว่า set เข้าไปข้างหน้า set PID อันนี้ที่มันอันนี้เป็น user in อันนี้ โอเค copy มา อันนี้ใส่เข้าไปคำว่า set day ต่อไป เป็น set ชั่วโมง day ชั่วโมง แล้วก็ min เซตนาที เซต วินาที โอเค แล้วก็สร้างตัวแปรว่า อันนี้ก็คือเวลาเราจะเซตผ่านสกรีนหรืออะไรนี่ครับ ก็ ตัวนี้ตัว PLC PLC year PLC month PLC day PLC ชั่วโมง PLC นาที PLC วินาที อันนี้คือเราจะเอาค่าออกมาดูแล้วมอนิเตอร์ดูครับ ส่วน set PLC set ก็คือตัวนี้ก็คือเราจะเซตปีของ PLC set PLC เดือน set PLC day set PLC ชั่วโมง set PLC นาที set PLC วินาที โอเคนะครับ ต่อมาเราก็เข้าไปที่ section 0เวลาที่เราจะเอาเวลาของตัว PLC ออกมาดู เราก็กดตัวนี้ก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็เช่นเราพิมพ์ว่า PLC PLC time แล้วกันครับ ก็คืออันนี้ตรงนี้เป็นเขียนคอมเมนต์เนาะ อันนี้ก็ time โอเค ต่อไปให้เรากดที่เส้นนะครับ คลิกขวา insert function เราจะ get ออกมาก็คือให้เราพิมพ์ dt dt to start กันครับ ก็คือตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรากดเลือกมาแล้วก็กด F1 เข้าไปดู help หน่อยนะครับตะกี้นี้เมื่อสักครู่ที่ผมสร้างตัวแปรที่เป็นตัว structure นะครับ ก็ปี เดือนวันชั่วโมงนาทีวินาทีแต่ data type เป็น uint แต่ว่า nanosec นี่ผมไม่เอานะมันเล็กไปก็เราไม่ต้องใช้ output ของตัวนี้ คืออะไร output ของตัวนี้ก็คือเป็น ตามตัวอย่างเขาจะให้ใช้ A B C โอเค แล้วก็ move ค่าตรงนี้ออกไป เพื่อจะให้เรามอนิเตอร์ค่าได้นะครับ มอนิเตอร์ที่เราตั้งชื่อไว้ตรงนี้ โอเค ตัวนี้ถ้าตามตัวอย่างนะครับ ให้เราใส่เป็นเวลาของตัว PLC เขาให้เราใส่ตัวเป็น current time โอเค เราก็ใส่ตัวนี้เป็น underscore c current time ครับจะเด้งขึ้นมา auto นะครับ ก็เลือกเอากด F1 ดู help หน่อย ตอนนี้ให้เราใส่แล้วครับ ให้เราใส่ ABC ABC ตัวนี้คืออะไรครับ ABC ตัวนี้คือ struct data struct data type ของตัวนี้ก็คือเป็น underscore st นะครับ โอเค ให้เราใส่อะไรครับ ก็เราตั้งชื่อเป็น A B C โอเค เราได้ A B C จริงๆ A B C ตัวเนี้ย เราก็เอาเมาส์มาชี้ตัวนี้มันก็จะ auto เลยครับ data type ก็จะเป็น s underscore r underscore s dt โอเค เดี๋ยวให้เราใส่ p on ตัวนี้นิดนึง ให้แค่ตัวนี้ทำงานก็คือ p แล้วก็ on โอเค เวลาเราจะ move ค่ามาดูให้เราใส่ o มาตัวนี้ครับ ให้เราเลือกเป็น inline struct นะครับ โอเค อันแรกที่เราจะโยนค่ามาดูก็คือฝั่งนี้เราจะให้เป็นเขียน PLC PLC อันแรกไปเลยครับ year โอเค เราก็ใส่เป็นเท่ากับ เป็น abc dot โอเค abc dot ตัวนี้อันแรกเป็น dot อะไรครับ dot year ก็เลือกเป็น year จบด้วยตัว semicolon โอเค PLC ต่อไปอะไรครับ ก็คือเป็น month แล้วก็เท่ากับ abc จุดเป็น month โอเค semicolon PLC ต่อไปคือ day ก็ PLC day เท่ากับ A B C จุด เป็น day โอเค จุด day ต่อไปเป็น PLC ชั่วโมง ABC dot ชั่วโมงชั่วโมง PLC ต่อไปชั่วโมงแล้วก็ นาที dot min ต่อไป PLC นี่แหละ อ๋อ นี่เด้งมานิดนึง PLC วินาที โอเค เลือกเอาวินาทีนะครับ ก็ เท่ากับ abc dot sec วินาที โอเค ก็ ลองเช็คนะครับว่าเรา error ไหมครับ ก็ไม่มี error นะครับ พอเรา ตัว PLC ตัวนี้สมมุติเราจะลองโหลดเข้าไปก่อน ลองโหลดเข้าไปครับว่าเราจะ get เวลาออกมาได้ไหม โอเค แล้วก็ synchronize แล้วก็ transfer to controller yes นะครับ โอเค แล้วก็ตอบ yes นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ เวลาของตัว PLC ออกมาที่เราได้ โอเค สมมติตอนนี้ทำไมเป็นปี 2025 ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปที่ controller ไปที่ controller นะครับ ไปที่ controller clock ถ้าเราอยากให้เวลาของคอมพิวเตอร์กับเวลาของ PLC ตรงกันก็ให้เรากดฝั่งซ้ายมือเป็นเวลาของคอมพิวเตอร์นะครับ ฝั่งขวามือเป็น controller หรือ PLC ในการแล้วให้เรากด synchronize ก็ apply นะครับ ตอนนี้เวลาของตัวนี้ก็เท่ากันแล้วครับ เราไปคลิกขึ้นมาดูนะครับ ตอนนี้เป็น 2021 นะครับ เดือน 3 วันที่ 30 นะครับ เวลานะครับ 23:39 น.ข้างหลังนี้เป็นวินาทีนะครับ โอเค ต่อไปเราสมมติเราต้องการเซตค่าเวลาจากทัชสกรีนกลับเข้ามา ตอนนี้เราก็เอามองย้อนไปโชว์ที่ ตัว ทัชสกรีนก็ได้นะครับ อันนี้เวลาที่ดึงออกมา เป็นเวลาของตัว PLC จริงๆ current ตรงนี้เอาเมาส์มาชี้ตัวนี้ครับ current เนี่ยก็คือเป็นเวลาของ controller นะครับ โอเค แล้วก็ offline โอเค ถ้าเราต้องการเซตค่า ตัว PLC นะครับ เซตค่าตัว PLC มันก็ต้องใช้คำสั่ง ในการเซตค่า PLC ก็คือ เพิ่มช่องขึ้นมาหนึ่ง นี่ผมจะเดี๋ยวย่อนิดนึงครับถ้าเขียนเยอะ โอเค เพิ่มช่องขึ้นมาหนึ่ง เซตค่า PLC เนี่ยก็คือเป็น คำสั่ง set time โอเค แล้วก็ใส่สวิตช์ไป contact ขึ้นมาเป็นสวิตช์ set time switch set time ให้เรากด คลิกขวา insert function ใช้คำสั่ง set set ครับ แล้วก็เลือกไป time ตัวนี้เราเห็นแล้วครับ เราเอาเมาส์มาชี้ตัวนี้ครับ data type ตัวนี้เป็น date and time ก็ ให้เราตั้งชื่อตัวนี้เป็น เช่น data time ก็ได้data time enter ฝั่งนี้กด F1 ดูเพื่อดู status ตัวนี้ก็เป็น output นี้เป็น boolean อันนี้เราให้เป็นอะไรครับ lamp หนึ่งก็ได้ lamp หนึ่ง อันนี้ไปจำลองไว้ test นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ตัวนี้ เราจะทำสิ่งที่เราจะแปลงค่าเลขกลับมา ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งเราจะใช้คำสั่ง เหมือนเดิมครับ มันจะตรงข้ามกันนะครับ เราจะเซตเวลา โอเค ต่อไปเราก็เพิ่มคลิกขวา insert หลัง below ปุ๊บ เราจะ set time ค่าที่เราจะเซตเราก็ต้องเซตตัวที่เป็น เราต้องใช้คำสั่ง date to start นะครับ คลิกขวา insert function ใช้คำสั่งครับ dt date to start โอเค สังเกตเราเมาส์มาชี้ output ของ date to start เนี่ย output ของ date to start กด F1 ดูครับ input เนี่ยก็คือจะเป็นตามนี้เลยครับ year เป็น uint มันเป็น usize int มัน day ชั่วโมงนาทีวินาทีเป็น usize int นะครับ แล้วก็จะแปลง convert ค่าเวลานะออกมาให้เราโอเค output ตัวนี้ที่เราจะมาใส่ตัวนี้ก็คือเป็น data time output เป็น data time ก่อน ส่วน input ตัวนี้ ทีนี้เราก็ใส่ตัวแปรก็ได้ ที่เราจะโยนค่ามา โอเค เราก็ตั้งชื่อเป็น data test data test โอเค enter ปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะเป็นอัตโนมัตินะครับ data test ตัวนี้ โอเค เพื่อเราจะเซตค่าที่ตัวนี้ แล้วก็โยนค่าเข้ามา โอเค เราก็ต้องเขียน move ตัวนี้ครับ โอเคใส่ p on ไปนิดนึง p on นะกดคลิกขวา to start นะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องโยนค่าเข้ามาตัวแรกเราก็เป็นที่อะไรครับ เราจะโยนเข้ามา date test dot year ก็เลือก year นะครับ เท่ากับ ที่เราเขียนไว้ก็คืออะไร set อันแรกก็คือ set year ก็เลือกไป set year ต่อไปก็คือเป็น data test dot month เท่ากับ set month เท่ากับ ต่อไปครับ data test dot day test day set day ตัวนี้ก็คือที่เราประกาศไว้ใน global นะครับ data test เป็นจุด dot ชั่วโมง เท่ากับ set ชั่วโมง data test dot ชั่วโมงแล้วก็เป็นนาที set set min นาที data test dot วินาที set set วินาที โอเคก็คือเราจะป้อนค่าตัวนี้คำว่า set นะครับ โอเคเราก็เขียนเสร็จแล้วก็เช็คทีหนึ่ง project แล้วก็เช็ค ไม่มี error 0นะครับ โอเคแล้วก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ออนไลน์ PLC ก็ synchronize แล้วก็ไปที่ transfer to controller นะครับ ก็คือเราจะโหลดโปรแกรมลงไป อันนี้ โหลดลงตัว PLC ตัวจริงนะครับ Yes นะครับ close กดไป โอเค ขยายให้ดูนิดนึงนะครับ สมมติเรา จะ แปลงค่านะครับ ให้ ตัว PLC โอเค เราตอนนี้เวลาของตัว PLC ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นวันนี้ตัวนี้เดี๋ยวเราลองป้อนข้อมูลดู ลองป้อนข้อมูลดูก็ เช่นเราใส่รับปี คลิกตรงนี้ครับ เปลี่ยนเวลาเนาะ โอเคแล้วก็กดรัน โอเค DSC โอเคลองใส่2 2 0 2 2โอเคปี2022อยู่ที่ เดือนสมมติเราใส่ไปเดือน 05วันสมมติวันที่ เดทใส่ไปเลยครับ22ชั่วโมงที่22นาทีที่45วินาทีที่33โอเค <coughs> นะครับตอนนี้เราเซตเวลาก็เข้ามาที่ตัว นี้ แต่ทีนี้คำสั่งที่เราจะ enable เพื่อให้เวลามันเปลี่ยน สังเกตตรงนี้คือเวลาจริงครับเวลาจริงใน PLC ก็คือ current ตัวนี้ ตัว ABC อ่ะ เนี่ยตอนนี้เวลาก็คือเดินอยู่ตอนนี้ถ้าผมกด ตัว switch set time เนี่ยค่าเวลาที่เราเซตตรงนี้จะถูกโยนเข้ามาที่ตัวเวลาของ PLC โอเคแล้วก็ on switch นี้ นะครับ ตอนนี้เราเซตไปเท่าไหร่ครับเวลาจริงก็คือ เป็น 2022 นะครับ เดือน5ก็คือตามที่เราเซตเวลาก็นับต่อเลยนะครับตรงนี้เวลา current time เนี่ยก็คือเป็นเวลาที่อยู่ใน system ของ PLC เราจะเอาค่านี้ไป โชว์ที่ PLC หรือ จะเอาไป ดูตัวที่เอาไปโชว์ที่ touch screen หรือจะเอาไปอะไรก็ใช้งานได้ แต่สมมติในกรณีที่เราเซตแล้วเราอยากให้มันเวลากลับมาเหมือนเดิมก็ไปที่ controller clock PLC แล้วก็ synchronize ให้มันเท่ากับ เวลาของ PLC ก็ได้ครับ current มันก็จะกลับเป็นเวลาที่ตรงๆนี่กรณีที่เราต้องการเซตถ้าเราเซตก็มา on switch set อันนี้ตามที่เราตั้ง โอเคอันนี้ก็เรียกดูได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เวลาที่ เขียนเอามาอ่านแล้วเอาไปโชว์นะครับ การเซตเวลาของ PLC ตระกูล NXNJ นะครับ ใช้ Sysmac Studio นะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ ใช้ คำสั่งในการ เซตค่าเวลาแปลงค่าเวลาหลักๆ เราจะมีคำสั่ง อยู่ 3 คำสั่งนะครับ ก็คือมีคำสั่ง dt to start date to date start to dt นะแล้วก็ตรงนี้เป็นคำสั่ง move ธรรมดานะครับ move จาก ฝั่งขวามือมาซ้ายมือ แล้วก็จะมีคำสั่ง set time โอเค วันนี้ก็ test ฟังก์ชัน time ให้ดูนะครับ ก็ถ้าพี่ๆมีข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับฟังก์ชัน ในตัว Sysmac Studio นะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝาก ลิงก์อีเมล นะเบอร์โทร ของ Office Omron Thailand นะครับ แล้วก็จะมีอีเมลของผมนะครับ ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ผม Watee Omron ก็ขอ ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับ